Bye.
ดีเจแนนว้าว ดีเจแนนว้าวอยู่ที่บ้านนะคะ ตอนนี้ต้องว้าวพักไปก่อนนะคะทางนี้ก็เป็นดีเจอ้อมกับตะกวงก็นั่งจัดรายการกันไปบ่ายสองโมงกับอีกยี่สิบสองนาทีคุณอยู่วันศุกร์วันนี้นะคะพรีวันหยุดไปด้วยกันยาวๆนะคะ ไล่เพลงกันมาตั้งแต่กดไลค์ย้อนน้องเกรซนะคะวันก่อนมานั่งคุยกันเมื่อวานนู้นนะวันวันพุธนะคะ แล้วต่อที่ Touch My Body ของเฮีย กักตัวและปิดท้ายที่อภิสิทธิ์ชนกับค็อกเทลเพราะเดี๋ยวค็อกเทลก็จะคุยกับเราเหมือนกันในช่วงเวลาบ่ายๆนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนคุณผู้ฟังที่บอกว่า มันมันตัดพ้อหรือบังคับอ้อมอยู่อะเนี่ยอ่าพี่คุณอ้อมครับเดี๋ยวนะอ่านให้ฟังให้เอ็นดูอ่ะชอบอ่า มันตัดพ้อหรือเปล่าพี่กวงอ่าพี่อ้อมครับ รบกวนขอเพลง เพลงบรรยากาศของ Only Monday ขอตั้งแต่ช่วงดีเจเคเบิลละสิบโมง จนเวลานี้ยังไม่ได้ฟังเลยครับ พี่อ้อม กราบขอบพระคุณพี่อ้อมล่วงหน้าครับ ขอให้สวยๆหล่อๆรวยๆกันนะครับ
ครับ
อ่า ถามว่าทางเราเนี่ย บอกว่าปุบปับก็ได้รับโชค การที่กล่าวอ้างว่าขอกันช่วงนู้น เพราะฉะนั้นอย่าอ้างว่าขอตั้งแต่ช่วงเจมนะคะ ถ้าขอตั้งแต่ช่วงเจมอีฉันต้องตาย เพราะลำพังดีเจแต่ละคนเคลียร์ของตัวเองกันแทบไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่
ได้ได้เดี๋ยวอ้อมตั้งเพลงเอาไว้ให้คุณผู้ฟังเพลงแต่ว่าชั่วโมงนี้อ้อมอาจจะเคลียร์ให้ได้ไม่ครบนะคะ เหมือนคุณผู้ฟังที่อยากฟังเพลงของน้องแกรนอ้อมก็เปิดไปแล้วแกรนกับซีดีใช่ไหมชื่อเพลงอะไรครับพี่กวง
แบบว่า
อ่า นั่นน่ะเจนชื่อเพลงที่ออกเสียง แล้วเราก็จะรู้สึกตื่นเต้นไปด้วยนะคะ เปิดไปแล้วนะคะ คุณผู้ฟังเจ้าของคนที่ขอเนี่ย
อือฮึ
ได้ฟังหรือเปล่าเวลาที่เปิดเนี่ยใจไม่ค่อยดีเลยนะคะ ส่วนบรรยากาศ Only Monday เดี๋ยวอ้อมเปิดให้นะคะ คุณผู้ฟังยังไงสัญญา ถ้าเบรกนี้ไม่ทันแน่ๆ เราก็จะพากันไปที่เบรกหน้า
ใช่ครับ
เพราะว่า
พี่ออมอยู่ถึงหกโมงน่ะ
เรียกได้ว่าอยู่ยาวกว่าใครอยู่ลุ้นหวยลุ้นลอตเตอรี่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังอ่ะ
ครับ ครับ
มีคนบอกว่าพี่คะ ขออมจงรวยได้ไหมคะ ก็อ่ะถ้าให้พรคุณผู้ฟังตอนนี้ทัน อีฉันก็พร้อมให้ถูกไหม คุณว่าทันไหมตอนนี้ซื้ออะไรไม่ทันแล้วนะคุณจะเป็นนักวิ่งลมกรดแค่ไหนคุณก็วิ่งไม่ทันเพราะเขาไม่รับแล้วกำลังจะออกในไม่ช้านี้แล้ว
ซื้อได้ แต่ต้องเป็นลอตเตอรี่ที่ ที่เขาขายส่งอะ ที่เขาจะเก็บคืนแล้วอะ
อ๋อมันจะขายราคาถูกด้วย
ใช่ ถูกลง
แต่คุณต้องดูวันด้วยนะ
แต่คุณไม่มีสิทธิ์เลือกนะ
คุณไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วคุณต้องดูวันให้ดีนะว่าเขาเอางวดถูกงวดมาให้คุณหรือเปล่า
ใช่ๆใช่ครับ
ถูกป่ะบางคนไปอ่ารีบรีบซื้อซื้อซื้ออ่าพอหวยออกเอาถูกนะ
ใช่
อ่าแต่คนละวัน
ใช่
อ่าไปด้วยได้ของงวดก่อนมาตายอ่ะสงสารแล้วบางทีจับตัวไม่ได้นะเมื่อกี้คุยกันกับตะก่วงหลังไมค์ก็เรื่องของแบบพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อือฮึ ใช่
เดี๋ยวนี้มันมีเยอะมากแล้วหลอกกระทั่งอะไรแบบลอตเตอรี่เมื่อวานดูข่าวคุณผู้ฟัง
ครับ
น่าเกลียดน่าเกลียดไปในตลาดแล้วไปจกลอตเตอรี่เขาทั้งแผงแบบเยอะมากอะพอเขาเผลออะเผลอแล้วก็หยิบของเขามาน่าเกลียดอยากรวยแล้วยังขโมยอ่ะ
อือฮึ อืม
คืออยากรวยเนี่ยไม่ผิดนะ แต่ขโมยเขาเนี่ย
ใช่
ไม่ถูก
ถูก
มีข้อไหนถูกก่อนอยากรวยแล้วขโมยเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยอืม
ไม่มีข้อไหนถูกถ้าอยากรวยแล้วยังไปบนบานศาลกล่าวฉันยังไม่เคือง
ครับ
เพราะอย่างน้อยลงทุนซื้อ
อืม
ยังลงทุนไปขอแต่ไปจกเขามาเนี่ย อันนี้เรียกนะไม่อายนะไม่อวยพรให้เธอ
องค์เทพสามตาละมาดนใจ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 รวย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